ครับ ดูตัวอะไรบ้างครับ ตัวเงินตัวทองที่ ตะกรวดหรือตัวเงินตัวทอง <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตะกรวดหรือตัวเงินตัวทองนะครับนี่ บนเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติ นะครับ น่าจะเป็นตัวเงินตัวทองเนาะ ตัวใหญ่มากนะครับ อดบันทึกเป็นวิดีโอมาให้ชมไม่ได้ ตามไปดูตามไปดู กำลังจะลงน้ำแล้วครับ ใหญ่ของมันนะ โอ้โหตัวใหญ่มาก ลงน้ำแล้วครับ <laughs> โอ้ดูเขาว่ายน้ำนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วไปฝั่งนู้นแล้วครับ นะครับ ครับ ฝั่งนู้นก็เป็นกวางสองตัวนะครับนะเห็นไหมครับนะ จะเห็นกวางสองตัวอยู่ฝั่งนู้น ข้ามไปนู้นแล้วครับ นะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีกวางอยู่ ครับ ไป มาบันทึกเป็นวิดีโอให้ชม มันไปทางไหนละ โอ้นู่นนู่น กำลังจะขึ้นทางนั้นนะครับเห็นไหมนะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มันขึ้นไปหากวางแล้วครับนะ ไปแล้ว ครับมันไปหากวางนะครับนะ สองตัวเลย สังเกตที่ขอนไม้นะครับ ไปละไปละ นั่นนะ นั่นนะกวางมองแล้ว กวางอีกตัวเห็นแล้วอีกตัวยังไม่เห็นนะครับ <laughs> ขึ้นไปบนขอนไม้แล้วครับ ขึ้นบนขอนไม้แล้ว สัญญาณเน็ตไม่ดีเลยบันทึกเป็นวิดีโอมาให้ชมนะครับ แล้วผมก็จะโพสต์ทางเฟซบุ๊กแล้วก็ทางไลน์ให้ชมนะครับ มันขึ้นไปนอนบนขอนไม้แล้วครับเห็นไหมครับ มันอยู่บนขอนไม้นอนผึ่งบนขอนไม้ ด้านหลังก็จะมีกวางอีกสองตัว อันนี้คือบริเวณ จุดกลางเต็นท์ลำตะคองนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ วันนี้ก็วันที่8 พฤศจิกายน 2563 ขณะนี้ก็เวลา 11 โมงเช้า ผมก็เดินทางมาถึง ลานกลางเต็นท์ ลำตะคองอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ก็เลยเห็น ตัวเงินตัวทองแล้วกวางอีกสองตัวนั่นเลยแวะลงมาถ่ายภาพให้ชม โอเคนะครับผม สมพงษ์รายงาน สวัสดีครับ